องค์ใด พระสัมพุทธ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
วิสุทธิผุด ผ่องใส
นะโมตัสสะภะคะวะโต
ตัดวงกิเล
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ส ในสิ่งรื่น
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เหมือนดวงแก้วน่าชื่นชม สัตว์โลกที่โศกสมดับระทมด้วยพระธรรม
หรือว่าเวลาไปเห็นแม่น้ำสายใหญ่ๆก็นึกถึง นะเราต้อง หรือไปขอไปเห็นน้ำทะเลก็นึกเนี่ยเราต้องเหน็ดเหนื่อยสูญเสียเหงื่อต่อไปข้างหน้ามากกว่าน้ำทะเลอีกหลายทะเลนักแล นะจะต้องทนทุกข์ทรมาน นะบาดเจ็บเลือดนะอะไรตามทิ่มนิดๆหน่อยๆเลือดไหลก็นึกเถอะว่าจะต้องเสียเลือดมากกว่าน้ำทะเลนะน้ำตามากกว่าน้ำทะเลน้ำเลือดมากกว่าน้ำทะเลเหงื่อมากกว่าน้ำทะเลบอกว่าทนได้ไหมต่อไปถ้าไม่เห็นอริยสัจ บอกเลยมาบอกถ้าไม่อยากเห็นอริยสัจก็อย่าบ่นในเรื่องทุกข์นะ มันต้องยินดีที่จะเกิดสิเพราะถ้าเราไม่ต้องการเห็นอริยสัจเมื่อไม่ต้องการเห็นอริยสัจก็ต้องยินดีที่จะเกิดที่จะแก่ที่จะเจ็บที่จะตายยินดีที่จะเกิดในนรกเปรตอสุรกายเดรัจฉานบอกตามตรงเลยนะคุยกับตัวเอง เอาถ้าเธอไม่ต้องการเห็นอริยสัจ เธอจะต้องเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ต่อไปนะ ก็บอกว่าบางท่านก็เถียงเลยนะบอกอุ้ยอยากเห็นอริยสัจไม่อยากเห็นไม่มาหรอกว่างั้นนะ เชื่ออยู่หรอกว่าอยากเห็น แต่ว่าความอยากต้องการจะเห็นอริยสัจวันหนึ่งมี24ชั่วโมง นะวันหนึ่ง24ชั่วโมงใจที่อยากเห็นอริยสัจมีกี่ชั่วโมง บางคนบอกตลอดเวลาครับว่างั้นอันนั้นก็มากไป อยากจะเชื่อแต่มันเชื่อไม่ลง นะ นี่มาขึ้นข้อความในพระพุทธเจ้าทำอะไรนะ พระพุทธเจ้าติดสะ พระพุทธเจ้าพระองค์ที่17ที่พยากรณ์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา ว่าพระองค์จะได้เป็นพระพุทธเจ้า อันนี้ก็ใกล้เข้ามาแล้วนะ นับถอยหลังจากนี้ไปเมื่อ92กัปเนี่ยนะ92กัปกัปอะไรกัปคือหน่วยคือมหากัปนะหน่วยคือมหากัปถอยหลังเข้าไปเมื่อ92มหากัปถอยหลังนับจากภัททกัปนี้ เป็นกัปที่มีพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นสององค์เป็นกัปที่เรียกว่ามันดกัปกัปที่มีพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นสององค์ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเล่าไว้ในพุทธวงศ์ข้อ18หน้า 564ว่า ต่อจากสมัยนะวันเวลาผ่านไป จากพระพุทธเจ้าผ่านไปว่างจากพระพุทธศาสนาหนึ่งกัปนะกัปที่92หน่อยนับถอยหลังแต่นี้มีพระพุทธเจ้า เกิดขึ้นชื่อว่าพระพุทธเจ้าติสสะเนี่ยนะก็คือหลังจากหมดศาสนาของพระสิทธัตถะพุทธเจ้าโลกก็ว่างจากพระพุทธศาสนาหนึ่งกัปแล้วก็กัปต่อไปก็มีพุทธเจ้าเกิดขึ้นชื่อว่าพระติสสะพุทธเจ้าพระองค์ไม่มีผู้เสมอ นะพระองค์เป็นผู้ไม่มีการเสมอในอะไรในปุพพจริยาคุณเนี่ยไม่มีผู้ใดเสมอ นะพระสรีระคุณก็ไม่มีผู้ใดเสมอในการตรัสรู้ในการประกาศพระธรรมจักรในการปรินิพพานแต่ละอย่างไม่มีผู้ใดเปรียบไม่มีผู้ใดเสมอไม่มีผู้ใดเทียมเท่า พระองค์เป็นผู้มีศีลศีลของพระองค์ไม่มีที่สุด นะพระองค์มีศีลเหมือนอะไรเหมือนกับแผ่นดินนะศีลของพระองค์ยิ่งใหญ่มั่นคงประดุจแผ่นดินพระองค์มีบริวารยศหาประมาณไม่ได้ ก็ไม่มีตำแหน่งใดสูงสุดในโลกพร้อมทั้งเทวโลกมารโลกพรหมโลกสูงสุดเสมอกับตำแหน่งพระพุทธเจ้าเป็นผู้ที่ยศสูงสุดบริวารหาประมาณไม่ได้ นะเขาเรียกวัดตำแหน่งยศวัดกันที่บริวารถ้าบริวารมากก็แสดงว่ายศสูงอันพระพุทธเจ้านั้นเป็นผู้ที่มีบริวารหาประมาณไม่ได้จึงเลยเรียกว่าเป็นผู้มียศหาประมาณไม่ได้พระองค์เป็นผู้นำที่เลิศแห่งโลก ผู้นำเหล่าใดที่นำสัตว์ทั้งหลายไปเพื่อพ้นทุกข์ผู้นำเหล่านั้นเรียกว่าผู้ประเสริฐเป็นผู้นำประเสริฐพระพุทธเจ้าเป็นผู้นำที่ประเสริฐนะเพราะพาข้ามพ้นจากอบายทุคติวินิบาตนรกข้ามพ้นจากทุกข์ในปัจจุบันสัมปรายภพ สัมปรายภพพาข้ามพ้นจากภพโดยประการทั้งปวง พระมหาวีระพระองค์ผู้แกล้วกล้าเนี่ยนะผู้องอาจผู้กล้า ผู้มีจักษุทั้งมังสะจักษุและญาณจักษุ โดยเฉพาะญาณจักษุเป็นเหตุให้พระองค์เนี่ยกำจัดความมืดมนอนธการคือความมืดคำว่าจักษุนั้นพระองค์นั้นมีจักษุในชั้นแรกเลยเนี่ยนะ พระองค์มีทิพจักษุเพราะพระองค์ระลึกชาติได้เห็นสัตว์เกิดสัตว์ตายนั้นไอโดยเฉพาะการเห็นสัตว์เกิดสัตว์ตายอันนั้นสำเร็จด้วยทิพจักษุญาณ นะและกัมมูปคะญาณ แล้วก็พระองค์มีพระปัญญาญาณเรียกว่าญาณจักษุ มีทิพจักษุญาณจักษุและพระองค์ก็ยังมี พุทธจักษุเนี่ยนะพระองค์มีพุทธจักษุ ตรวจรู้ความยิ่งความหย่อนแห่งอินทรีย์ของสัตว์ทั้งหลายรู้อาสยะอนุสยะอัธยาศัยจริตอธิมุตของสรรพสัตว์ทั้งหลายและพระองค์มีพุทธจักษุดวงตาแห่งความเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยนะดวงตาของความเป็นพระพุทธเจ้า ดวงตาแห่งความเป็นพระพุทธเจ้านั้นแหละเรียกว่าพุทธจักษุหมายถึงสัพพัญญุตญาณและอนาวรณญาณญาณที่ยังรู้สรรพสิ่งโดยไม่ติดขัด พระองค์ก็ทรงกำจัดความมืดมนอนธการเนี่ยนะก็บอกแล้วว่าความมืดอันนั้นคือความมืดที่ปกปิดไม่ให้เห็นว่านี้ทุกนี้ทุกขสมุทัยนี้ทุกขนิโรธนี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาความมืดที่ปกปิดอดีตทั้งมวลความมืดที่ปกปิดอนาคตที่ยังไม่มาถึงทั้งหมดปกปิดขันธ์ธาตุอายตนะสัจจะอินทรีย์ปฏิจจสมุปบาทปกปิดกุศลอกุศลเป็นต้นเนี่ยนะก็คือปกปิดพระธรรมทั้งมวลนะที่ควรจะตรัสรู้ ควรจะรู้ควรจะเห็นควรจะรู้แจ้งควรจะแทงตลอดด้วยปัญญา นะ อวิชชาเนี่ยปกปิดไว้หมดพระองค์นั้นขจัดความมืดมนอนธการทำให้เกิดความรู้เหล่านั้นโดยประการทั้งปวง พระองค์ก็สว่างแล้วเนี่ยนะเข้าไปพระองค์เนี่ยยังโลกพร้อมทั้งเมื่อพระองค์นั้นขจัดความมืดได้สนิทได้หมดสิ้นแล้วพระองค์ก็ยังโลกพร้อมทั้งเทวโลกให้สว่าง นะพระองค์ก็ยังโลกคำว่าโลกก็คือโลกนี้พร้อมทั้ง เทวโลกนะให้สว่าง ให้สว่างนั้นคำว่าสว่างหมายความว่าให้เขารู้เขาเห็นนะจักสุทำให้เช่นโดยเฉพาะสว่างด้วยอะไรธรรมจักสุเนี่ยนะธรรมจักสุหมายถึงดวงตาที่เห็นธรรมยังเขาเหล่านั้นให้สว่างให้มีดวงตาที่สว่างด้วยโสดาปฏิมรรคสกทาคามิมรรคอนาคามิมรรคและอรหัตตมรรคเนี่ยนะพระองค์เนี่ยผู้มีกรุณามุ่งจะปลดเปลื้องสัตว์ทั้งหลายให้พ้นจากโสกปริเทวะทุกขโทมนัสและอุปายาสคำว่ากรุณานั้น เป็นตัวกระตุ้นเตือนให้พระองค์นั้นช่วยปลดเปลื้องสัตว์ทั้งหลายให้พ้นจากวัฏทุกข์ พระติสสะพุทธเจ้าพระองค์นั้นทรงมีพระวรฤทธิ์ที่ไม่มีใครเปรียบเทียบได้ ในบรรดาอิทธิหรือฤทธิ์เนี่ยนะ อิทธิเนี่ยนะตัวที่ทำให้ประสบความสำเร็จโดยประการทั้งปวงเนี่ยไม่มีผู้ใดเทียบกับพระองค์ได้พระองค์มีฤทธิ์ช่วยให้ผู้อื่นบรรลุมรรคผลได้ พระองค์เป็นผู้มีศีลหาที่เปรียบไม่ได้มีสมาธิที่ไม่มีอะไรจะเปรียบเทียบหมายความมีสมาธิที่มั่นคงหนักแน่นดุจขุนเขาสิเนรุเนี่ยนะ พระองค์ถึงฝั่งแห่งธรรมทั้งปวงเพราะธรรมบางอย่างถึงฝั่งด้วยอภิญญาถึงฝั่งด้วยปริญญาถึงฝั่งปหานะถึงฝั่งภาวนาถึงฝั่งสัจฉิกิริยาถึงฝั่งสมาบัติถึงฝั่งแห่งพละถึงฝั่งแห่งปัญญาเรียกว่าสิ่งใดที่เรียกว่าถึงฝั่งเนี่ยนะฝั่งหมายว่าที่สุดของที่สุดเนี่ยพระองค์ได้ถึงที่สุดแห่งคุณธรรมเหล่านั้นแล้วแต่ถ้ากล่าวรวมๆก็คือว่าถึงฝั่งที่สุดคือปัญญาผู้มีปัญญาถึงที่สุดแล้วผู้ตรัสรู้ธรรมถึงที่สุดคือพระนิพพานแล้วพระพุทธเจ้าพระองค์นั้นก็ประกาศพระธรรมจักรให้เป็นไปเนี่ยนะประกาศพระธรรมจักรก็คือประกาศอริยสัจให้เป็นไป พระพุทธเจ้าพระองค์นั้นทรงประกาศพระวาจาอันสะอาดในหมื่นโลกธาตุ นะวาจาที่สะอาดก็เพราะเป็นวาจาที่ ผู้ที่กล่าวไม่ได้กล่าวด้วยวจีทุจริตเป็นวาจาที่ เป็นคำสัตย์คำจริงเป็นวาจาที่ประสานประโยชน์ให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหมดเป็นวาจาที่ไม่หยาบเพราะว่าไม่มีสภาพจิตที่หยาบเป็นวาจาที่มีประโยชน์เป็นสังวรวินัยปหานวินัยเป็นวาจาที่ทำให้ผู้ฟังมีกายกรรมสะอาดเป็นวาจาที่ทำให้ผู้ฟังมีมโนกรรมวจีกรรมและมโนกรรมสะอาดพระองค์ก็ กล่าวพระวาจาเหล่านั้นที่สะอาดด้วยสัพพัญญุตญาณเป็นสมุฏฐานมีกรุณาเป็นต้นเป็นสมุฏฐานผู้ที่ฟังและปฏิบัติตามก็ถึงความเป็นผู้สะอาดเนี่ยนะนั้นพระองค์ก็เลยประกาศพระวาจาอันสะอาดในหมื่นโลกธาตุมีผู้ตรัสรู้อริยสัจเข้าถึงความสะอาดคืออริยมรรคและพระนิพพาน100 โกฏ บรรลุ100 โกฏเลยนะเห็นอริยสัจตามพระพุทธเจ้า นะตอนนี้อนุโม อะไรนะตอนนี้ขออนุโมท่านไปก่อนอนาคตเดี๋ยวคนอื่นก็อนุโมทนากับเราบ้างเราได้เห็นตามอย่างนี้บ้างนะ นั้นการแสดงธรรมของพระองค์มีผู้ตรัสรู้ตาม100 โกฏส่วนครั้งที่สองเนี่ยนะอภิสมัยการตรัสรู้ธรรมเนี่ยนะ ธรรมาภิสมัยการตรัสรู้อริยสัจได้มีแก่สัตว์90 โกฏครั้งที่สามมีสัตว์ตรัสรู้ตาม60 โกฏ ครั้งนั้นพระติสสะพุทธเจ้าทรงเปลื้องสัตว์คือมนุษย์และเทวดาให้พ้นจากเครื่องผูกคือสังโยชน์เนี่ยนะพระองค์เนี่ยตัดเครื่องผูกคือสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลพัตตปรามาริษยาอิจฉาและริษยาสังโยชน์ที่ดึงไปสู่อบายทุคติวินิบาตนรกนะพระองค์ก็ตัดโซ่5เส้นเหล่านี้ออกไป พระองค์ก็ตัดโซ่คือกามราคะสังโยชน์ปฏิฆะสังโยชน์ที่ผูกไว้ในกามภพพระองค์ก็ตัดโซ่คือรูปราคะอรูปราคะมานะอุทธัจจะอวิชชาให้พ้นจากภพทั้งปวงพ้นจากเครื่องผูกทั้งปวงพระองค์ก็เปลื้องสัตว์ให้พ้นภัยเนี่ยนะไม่ต้อง อย่างที่กล่าวในสูตรหนึ่ง สูตรว่าด้วยสุนัขถูกล่ามโซ่ของกัน นะเหมือนอย่างว่าสุนัขที่ถูกล่ามโซ่ นะถูกล่ามโซ่ผูกคอไว้กับผูกไว้กับที่หลักเนี่ยนะสุนัขนั้นจะเดินก็เดิน ข้างหลักนั่นแหละเพราะตัวเองถูกล่ามโซ่ไว้ใช่ถ้าจะยืนก็ยืนอยู่ใกล้ๆหลักถ้าจะนั่งก็นั่งใกล้หลักถ้าจะนอนก็นอนอยู่ใกล้หลักฉันใดปุถุชนก็เหมือนกันมีตัณหาและทิฏฐิอิงอาศัยอยู่ในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเหมือนกับหลักเหมือนกับหลักโซ่ก็คืออะไรสังโยชน์ที่ผูกล่ามเอาไว้ให้ติดอยู่ในโซ่เพราะนั้นก็หลับไปพร้อมกับเรียกว่าอะไรหลับพร้อมกับการคิดถึงขันธ์ห้าตื่นก็คิดถึงขันธ์ห้าเดินยืนนั่งนอนใจก็วนเวียนเวียนวนอยู่ในขันธ์ห้าเพราะฉะนั้นสัตว์ก็เลยเหมือนกับว่าถูกผูกไว้กับหลักคือขันธ์ห้าพระองค์ก็แสดงธรรมเพื่อให้ปลดเปลื้องตัดสังโยชน์ตัดเครื่องผูกเครื่องร้อยเครื่องรัดที่ผูกมัดเอาไว้กับขันธ์ห้า ให้ถึงธรรมะที่ปลอดโปร่งโล่งเกษมปลอดภัยที่สุดนั้นก็คือพระนิพพานพระนิพพานเนี่ยเป็นธรรมที่ปลอดโปร่งโล่งจากภัยทั้งปวงโล่งจากโยคะทั้งปวงหลุดพ้นจากภัยอันตรายทั้งปวง พระติสสะพุทธเจ้าผู้แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่พระองค์มีสันนิบาตการประชุมพระสาวก อรหันตสาวกขีณาสพผู้ไร้มนทินผู้มีจิตสงบพระอรหันตสาวกเหล่านั้นผู้คงที่อยู่3ครั้ง นะก็คือโดยมากก็การประชุมที่ประกอบไปด้วยองค์4ใช่ไหมว่าพระสาวกเหล่านั้นต้องเป็นเอหิภิกขุอุปสัมปทาพระพุทธเจ้าบวชให้ อย่างที่สองเป็นพระอรหันต์ทั้งหมด อย่างที่สามท่านเหล่านั้นมาประชุมโดยไม่มีการนัดหมาย แล้วก็อย่างที่สี่โดยมากก็วันมาฆบูชาวันเพ็ญเดือนสามนะวันมาฆบูชามันการประชุมครั้งที่หนึ่งพระขีณาสพ100,000ครั้งที่สอง นะ9 ล้าน การประชุมครั้งที่สาม8 ล้านนะ ก็มีเป็นล้านๆเลยนะเยอะมาก เป็นการประชุมของพระขีณาสพไร้มนทินคำว่าไร้มนทินก็คือไม่มีมนทินคือราคะโทสะและโมหะไม่มีความชั่วติดพันอยู่ในกายวาจาและใจบานแล้วด้วยอรหัตผลวิมุตติเนี่ยนะ พูดถึงพระโพธิสัตว์ของเราสมัยนั้นพระองค์เป็นกษัตริย์เนี่ยนะชาตินั้นเป็นชาติที่เป็นกษัตริย์นามว่าพระเจ้าสุชาติ พระเจ้าสุชาตินี่ก็สละโภคสมบัติอย่างยิ่งใหญ่บวชเป็นฤาษีเนี่ยนะพระโพธิสัตว์ก็สละโภคทรัพย์ออกบวชเพราะว่า อัธยาศัยปกติของพระโพธิสัตว์นั้นก็คือโดยมากอยู่ในเพศนักบวชเนี่ยนะถ้าหากว่าสามารถพอที่จะบวชได้พระองค์ก็จะบวชเพราะว่าผู้ที่บวชนั้นสามารถเจริญกุศลได้มากกว่าไม่บวชก็อย่างที่พระองค์ตรัสว่าคฤหัสถ์เนี่ยคับแคบเป็นทางมาแห่งธุลีนะไม่ปลอดโปร่ง นะก็อย่างว่าเป็นผู้มีกิจมากมีธุระมาก นะเวลาโดยทั่วๆไปเนี่ยนะเวลาเขาลาพระกลับเนี่ยเขาก็มีอะไรหันทธานีมายังพันเตอภุชามะมายังพหุกรณียาเป็นต้นนะเขาบอกว่าท่านผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายเป็นผู้มีกิจมากมีธุระมากเพราะฉะนั้นก็ได้เวลาขอลากลับก่อนละว่างั้นเห็นเวลาพิจารณาเอากลับไปเถอะว่างั้น ยัสสะธานิตุมเหหิกลังมัญญทะบอกพิจารณาเอากันแล้วกัน ก็แปลว่าไปเถอะ สะสางต่อไปกันแล้วกันนะคือก็เป็นผู้มีกิจมากมีธุระมากอันนี้ปกติเพราะฉะนั้นโดยมากจึงน้อมไปเพื่อจะอยู่ในเพศนักบวชเนี่ยนะสามารถที่จะเจริญกุศลอย่าง เรียกว่าเพศนักบวชนั้นเป็นเพศที่สามารถเจริญกุศล ได้มากที่สุดเนี่ยนะถ้าผู้ใดไปดู ในมิลินทปัญหาเนี่ยในมิลินทปัญหาหลายปัญหาด้วยกันที่กล่าวถึงอานิสงส์ของการออกบวชเนี่ยนะอานิสงส์ของผู้ที่เป็นนักบวชซึ่งผู้ที่ไม่ได้บวชยากที่จะทำได้เนี่ยนะโดยเฉพาะในการเจริญกุศลเนี่ยนะเพราะผู้ที่ไม่ได้บวชนะก็มีเรื่องภาวะพะวงห่วงหน้าพะวงหลังห่วงเรียกว่าจับไปตรงไหนก็บ่วงผูกติดมือมา ติดหมัดไปหมดว่างั้นน่ะคิดถึงบ้านก็ห่วงบ้านคิดถึงลูกก็ห่วงลูกคิดถึงที่ทำงานก็ห่วงมันห่วงไปหมดแล้วว่างั้นมันก็เลยยุ่งมากที่ยากที่จะเจริญกุศล อย่างพระราชาพระเจ้าสุชาตะนี่ก็เหมือนกันสละบวชเลยดีกว่าว่างั้นจะได้เจริญกุศลให้เต็มที่อย่าลืมว่าเป้าหมายของท่านในการสร้างบารมีไม่ต้องการมาเป็นพระราชาไม่ได้ต้องการเพื่อจะมาครอบครองโภคสมบัติแต่ต้องการเป็นพระพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นอะไรก็ได้ที่จะช่วยให้เป็นพระพุทธเจ้ายอมทุ่มเทเสียสละโดยประการทั้งปวงชาวบ้านชาวเมืองถามว่าพระราชาออกบวชนี้ชาวเมืองเห็นด้วยไหม โดยมากก็ไม่เห็นด้วยแต่พระองค์ก็ไม่ได้ทำตามเพื่อให้คนเห็นด้วยอยู่แล้วพระองค์ก็เสียสละแล้วก็ออกบวชพอบวชเป็นฤาษี เมื่อเราบวชแล้ว พระผู้นำโลกเนี่ยก็โลกนายกเนี่ยนะพระผู้นำโลกก็อุบัติขึ้น เพราะได้สดับเสียงว่าพุทโธเราก็เกิดปีติดีใจมากเลยนะปีติอิ่มใจมากที่สุดเขาไม่มีคำไหนที่จะอิ่มเท่ากับคำว่าพุทโธอีกแล้ว เป็นถ้อยคำที่เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ทานข้าวก็อยู่ได้อย่างนั้นนะเพราะว่าเป็นถ้อยคำเป็นที่ตั้งแห่งความเอิบอิ่มทางจิตใจเนี่ยนะคือถ้าเกิดก็คิดนะ ถ้าพูดถึงว่าในโลกเนี่ยพูดถึงคำไหนแล้วเราสบายใจเอา คำว่าพระพุทธเจ้านี่พูดแล้วสบายใจแต่คำอื่นๆนะ แหมตอนแรกก็สุขภาพจิตดีๆหัวเราะร่าอยู่ดีๆเนี่ยนะพอพูดถึงคำบางคำแค่นั้นแหละเครียดเลย นะเอ่ยชื่อหลายๆชื่อเนี่ยนะบางชื่อนี่ก็ไงเลยนะซึมไปเลยก็มีแต่ว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยนะยิ่งพูดถึงเว้นไว้แต่ว่าเราเนี่ย แหมหนักหนาสาหัสเหมือนกันนะกำลังทำอกุศลมาใหม่ๆเนี่ยกำลังหัวเราะร่าด้วยอกุศล พอพูดถึงคำว่าพระพุทธเจ้าปั๊บเนี่ยหบเลย เพราะอะไรเพราะละอายใจเนี่ยนะละอายใจว่าแต่ทำในสิ่งที่ไม่สมควร ฤาษีพระโพธิสัตว์นั้นพอได้ฟังเสียงว่าพุทโธเกิดขึ้นเนี่ยนะท่านก็ปีติปลาบปลื้มใจมากเพราะคำเหล่านี้ใช่ว่าจะหาได้ยินได้ฟังง่ายๆแม้แต่ยุคปัจจุบันเนี่ยนะยุคปัจจุบันเนี่ยเขาก็นับแล้วจำนวนผู้ที่นับถือ พอจะนับถือตามสมโนครัว ก็มีไม่มากนะทั้งโลกเลยมีไม่กี่ร้อยล้าน 400-500 ล้านเอง 400-500 ล้านนั้นไม่ได้ 400-500 ล้านแบบเจือจางมากๆเลยนะแบบค่อนข้างรุ่นจางจริงๆเลยนะไอ้ที่เข้มๆจะมีสักถึง2 ล้านหรือเปล่าก็ไม่ทราบที่แบบศึกษาแบบเข้มๆเลยนะ แล้วในบรรดานั้นค่อยๆคันมาก็เหลือไม่มากนัก พัน คำนี้แม้แต่ในปัจจุบันนี้ก็ยังหาฟังยากนะเพราะไปที่ไหนไปพูดถึงคำว่าพระพุทธเจ้าง่ายๆไม่ค่อยได้เหมือนกันนะ เป็นคำที่คนที่ประกอบไปด้วยวจีทุจริตฟังแล้วแสลงหูของมัน มันก็ถือว่าเป็นคำที่ได้ยินได้ฟังยากแม้แต่อยู่ที่ไหนแล้วจะพูดถึงพระพุทธเจ้าก็ไม่ใช่ว่าจะพูดถึงได้ง่ายๆเชื่อไหมอย่างสมมติถ้าเรานั่งกัน 2-3 คนเนี่ยพูดถึงคนอื่นนะพูดได้หมดเลยพอพูดถึงพระพุทธเจ้าเมื่อไหร่ปั๊บวงแตกแล้ว นะพอเอ่ยคำว่าพระพุทธเจ้าขึ้นมาเมื่อไหร่แล้วเริ่มเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นชักทุกคนอึดอัดใจชักลำบากใจชักเครียดเพราะว่าเขาเหล่านั้นไม่เคยซ่องเสพคำว่า พระพุทธเจ้าขึ้นมาเขาไม่เคยสั่งสมพุทธานุสติเขาไม่เคยสั่งสมบุญวาสนาไม่ได้ปลูกฝังบุญกุศล โดยที่มีพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์นั้นจิตใจของเขารองรับคุณของพระพุทธเจ้าไม่ได้รองรับพระพุทธคุณไม่ได้เมื่อรองรับพระพุทธคุณไม่ได้นี่ก็ ยิ่งกว่าตกเครื่องอีกนะ พระโพธิสัตว์นั้นหลังจากที่ได้ยินเสียงว่าพุทธพุทโธพระองค์ก็ดีใจมากนะก็เลยใช้มือทั้งสองประคองดอกไม้ทิพย์คือดอกมณฑารพดอกปทุมดอกปริชัตตกะสะบัดผ้าคากรองแล้วก็เอา ดอกไม้เหล่านี้ไปบูชาพระพุทธเจ้า นะเหมือนอะไรเหมือน สมัยที่พระพุทธเจ้าเนี่ยนะสมัยพระพุทธเจ้าพระนามว่าอัฏฐทัสสีพระโพธิสัตว์ก็เป็นฤาษีเหมือนกันเนี่ยนะเป็นฤาษีที่เอาดอกไม้นะดอกไม้ทิพย์ไปบูชาพระพุทธเจ้า ในหน้า528เนี่ย ที่พระองค์ตรัสเล่าไว้ใน พุทธวงศ์เรื่องพระพุทธเจ้าอัฏฐทัสสีว่าสมัยนั้นเราเป็นชฎิลผู้มีตบะสูงชื่อว่าสุสีมะอันแผ่นดินคือโลกสมมุติว่าเป็นผู้ประเสริฐนำดอกไม้ทิพย์คือมณฑารพปทุมและปริชัตตกะลงจากเทวโลกมาบูชา ในศาสนาของพระพุทธเจ้าพระนามวติสสะพระโพธิสัตว์ก็เป็นฤาษีผู้มีฤทธิ์ใช้เอาดอกไม้ทิพย์เนี่ยนะคือดอกมณฑารพดอกปทุมดอกปริชัตตกะ มาบูชาพระพุทธเจ้าเหมือนกัน พระโพธิสัตว์ก็ถือเอาดอกไม้ทิพย์นั้นเนี่ยนะเป็นมาเป็นร่มกั้นพระติสสะชินะพุทธเจ้า ผู้นำเลิศแห่งโลกอันวนะสี่เหล่าแวดล้อมแล้วไว้เหนือเศียรเกล้า นะเป็น พระพุทธเจ้าผู้นำเลิศแห่งโลกเนี่ยนะหมายว่าเป็นผู้นำที่เลิศที่สุดแล้วในบรรดาผู้นำเพราะว่านำสัตว์ออกจากวัฏทุกข์สังสารทุกข์ คือวรรณะสี่แวดล้อมคืออะไรกษัตริย์พราหมณ์แพทย์สูตรเนี่ยแวดล้อมพระองค์ ก็เอาดอกไม้ทิพย์เนี่ยนะมากั้นเป็นฉัตรนะก็คือหมายว่าถือร่มถวายพุทธเจ้านั่นแหละแต่เป็นร่มดอกไม้เนี่ยนะ ก็เหมือนกับฉัตรนะถ้าดูมันคล้ายกับฉัตรเนี่ยข้างขวามือเนี่ย ข้างซ้ายมือนะก็เป็นฉัตรนะกั้นให้พระพุทธเจ้า ครั้งนั้นพระติสสะพุทธเจ้าแม้พระองค์นั้นประทับนั่งท่ามกลางมหาชนพยากรณ์พระโพธิสัตว์ของเราว่า92 กัปนับจากกัปนี้ไป ท่านผู้นี้จักเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยนะ แล้วก็เล่ารายละเอียดเกี่ยวกับความเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตให้ฟังว่าพระตถาคตนะคำว่าตถาคตคือผู้เสด็จมาอย่างนั้นมาด้วยการสร้างบารมีจนเต็มเปี่ยมออกมหาภิเนษกรมจากกรุงกบิลพัสอันน่ารื่นรมตั้งความเพียรทำทุกรกิริยา พระตถาคตประทับนั่งณโคนต้นอชปาละนิโครธทรงรับข้าวมธุปายาตณที่นั้นแล้วก็เสด็จไปยังแม่น้ำเนรัญชรา พระชินเจ้าพระองค์นั้นเสวยข้าวมธุปายาตที่ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชราเสด็จดำเนินตามทางอันดีที่เขาจัดแต่งไว้ พระองค์ก็เสด็จไปที่ต้นโคนต้นโพ จากนั้นพระผู้มียศใหญ่ ทรงกระทำประทักษิณโพธิมันทสถานอันยอดเยี่ยมตรัสรู้ณโคนโพพฤกษ์ชื่อว่าต้นอสัตถะต้นโพใบเนี่ยนะ ท่านผู้นี้มีพระพุทธมารดาชื่อว่าพระนางมายาพระชนกพุทธบิดาพระเจ้าสุทโธทนะท่านผู้นี้จักมีนามตามโคตรว่าโคตมะ จักมีอัครสาวกชื่อว่าโกลิตะและอุปติสสะผู้ไม่มีอาสวะปราศจากราคะมีจิตสงบตั้งมั่น พระพุทธอุปถากชื่อว่าอานันทะจักบำรุงพระชินเจ้าพระองค์นี้ พระองค์จักมีพระอัครสาวิกาชื่อว่าพระเขมาและพระอุบลวรรณาผู้ไม่มีอาสวะปราศจากราคะมีจิตสงบตั้งมั่นโพพฤกษ์ต้นไม้ที่ตรัสรู้ของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นเรียกว่าต้นอสัตถะ อัครอุปถากชื่อว่าจิตตะและหัตถะอลวกะ อัครอุปถายิกาชื่อว่านันทมาตาและอุตราพระโคดมผู้มียศพระองค์นั้นมีพระชนมายุ100 ปี อายุไม่มากเนาะ ของเราเนี่ย100ยังหายากเลยตัวเลขเกิน100เนี่ยแม้หายากยากนะ บางคนนี่ก็4 5 6 40 30 30 40 50ก็เป็นโรคมะเร็งขึ้นเยอะ วันก่อนนั่งคุยกับอาจารย์คนหนึ่งที่เกี่ยวกับเรื่องด้านการตรวจมะเร็งโดยตรงเลยนะ ก็บอกว่าโรคมะเร็งเริ่มเป็นตั้งแต่คนอายุน้อยเนี่ยน้อยลงทุกวันเนี่ยนะจะเป็นโรคมะเร็งเป็นมากขึ้นมากขึ้น นะใช่ไหม โรคมะเร็งนี่เริ่มเป็นตั้งแต่คนอายุน้อยๆขึ้นนะ3 40 50เนี่ยก็เป็นมะเร็งกันเหมือนว่าเป็นแฟชั่นแล้ว นะ โรคมะเร็งโรคสมัยใหม่โรคไฮเทคเนี่ยนะเป็นกันไม่ใช่น้อย มันก็อายุมันก็ลดลงลดลงนะ แล้วก็เฉลี่ยแล้วก็มันก็ลดลงจริงๆแล้วก็อาจารย์ท่านนั้นก็เล่าให้ฟังอีกว่าก็เพราะอะไรสารอาหารที่ไปกระตุ้นเนื้อสัตว์ไอสารอาหารนั้นก็เร่งความเจริญเติบโตให้มนุษย์เพราะว่าสารนั้นมันยังไม่หมดไปจากสัตว์มนุษย์ก็กระตุ้นก็โตเร็วขึ้นเร็วขึ้นว่างั้น กิเลสมันก็แรงขึ้นมันอายุนิดเดียวมันก็กิเลสมีกำลังเต็มที่แล้ว นะเพราะฉะนั้นเมื่อโตเร็วแล้วก็แปลว่า ตายเร็วเหมือนกัน นะเพราะว่าถ้าโตเร็วก็แก่เร็วถ้าแก่เร็วก็ตายเร็วสังขารมันก็เป็นอย่างนี้แหละเดี๋ยวก็อะไรนะเหมือนกับว่ารูปเนี่ยขึ้นชื่อว่ารูปแปลว่าอะไรแตกสลายไปเพราะวิโรธิปัจจัยเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวเย็นเดี๋ยวเย็นเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวก็ตายนะเพราะว่าความร้อนความเย็นนี่แหละเป็นตัวบีบให้รูปตายเร็วเขาว่างั้น มันไม่รู้จะไปปรับอุณหภูมิให้สม่ำเสมอได้ยังไงนะปรับตรงไหนก็ไม่รู้อุณหภูมิโลกเนี่ยนะไปกดปุ่มตรงไหนเนี่ยนะให้มันลดอยู่ระดับนี้
สมดับระทมด้วยพระธรรม